โอเคสวัสดีครับวันนี้ครับผมก็มาที่เอ่อ MCC Hall ครับเดอะมอลล์บางกะปิครับ วันนี้เป็นวันแรกของงาน HoYoFEST สองพันยี่สิบห้า ข้างหน้านะครับก็คือกลุ่มคนที่เขา มาวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเยอะนะสำหรับวันธรรมดาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนกันไป แป๊บหนึ่งครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วครับ อ่าข้างหลังก็พูดฟังแล้วว่า ทุกคนมีบ่อยเดียวกันคือ HoYoFEST สองพันยี่สิบห้า ครับ อ่า เราเดินลงไปเลยครับ นี่คือ MCC Hall ครับ โอโอเคครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็มาดูคิวที่นี่กันนะครับ นี่คือ สถานที่ที่ทุกคนเป็นแฟนแฟนค่ายของ HoYoverse ต้องมากันนะครับ นี่คือวันแรกนะครับ นี่คือ Day one นะครับ ดูคิวคนนะฮะ มากันเยอะจัดนะครับ อ๋อเนี่ยครับนี่ครับนี่คือคิวของการจำหน่ายบัตรปกตินะครับ ก็จะเป็นตอนนี้เขานั่งกันหมดเลยนะครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น fast pass นะครับ คือบัตรเนี่ยมันจะแพงกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ว่าจะเข้าได้ก่อน นะครับ วันนี้ผมมาในฐานะสื่อมวลชนเว้ยนะครับ ผมก็จะเข้าไปก่อนเหมือนกัน เพื่อไปถ่ายว่าในเนี้ยในงานเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายนี้กันนะครับ บัตรเนี่ยเข้างานคือเริ่มต้นร้อยห้าสิบนะครับ บัตรวันละร้อยห้าสิบสี่วันนะครับ ก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เอ๊ะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เข้างานได้ สิบเอ็ดนาฬิกา สี่วันก็คือสี่ร้อยห้าสิบก็คือเหมือนราคาเราซื้อสามวันแต่ว่าเราเราเข้าได้สี่วันเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ย fast pass เนี่ยราคาหกร้อยห้าสิบแต่ว่าจะเข้างานได้ตั้งแต่สิบโมงเช้าก็คือตอนตอนนี้แหละ ตอนนี้เวลาผมก็นาฬิกาผมก็สิบโมงเช้าเหมือนกันนะครับ ก็คือคนที่ต่อแถวยาวเมื่อกี้แปลว่าตอนนี้คนที่ซื้อบัตรของ fast pass เนี่ยยาวมาก แฟนคลับของ HoYoverse ปีนี้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ถึงบางกะปินะครับ คนก็มากันได้ครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ไปลงทะเบียนสื่อเมื่อกี้นะครับ ก็ผมก็ได้บัตรนี้มานะครับ <laughs> นี่ media ครับ อาจจะกลับได้หนึ่งแต่นี่คือบัตร media ของงานวันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับโอเคแล้วก็ต่อมาครับก็คือสิ่งนี้ครับ วันนี้ผมได้มาแล้วครับ ถุงของ HoYoFEST ผมได้มาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมีของ ก็จะมีของนี่ มีของเซเลตนะครับ มีของเซเลตอันนี้เป็นล่าสุดเลยที่เป็นนี่ มีของเซเลตนะครับ มีเอ่อ เนี่ยเยอะมากเลยครับ มีบัตรมีโค้ดเกมต่างๆ มากมายนะครับ ก็มีโค้ดแบบบัตรบัตรเลเซอร์ ของ Genshin ของเซเลตของของ Star Rail ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ Star Rail เหมือนกันนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ของของใครแพ็กเว้ย เฮ้ย คุณมันมีแล้วเว้ย นี่ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ของเกนชินเหมือนกันนะครับ ขอรีวิวของเกนชินของ นี่ของฮงไคนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นของ นี่ของรางดาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดใสๆการ์ดใสของตัวของสองตัวนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เพราะเราจะลุยงานกันแล้ว แล้วผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมากับพี่กรณ์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เราเดินพาลุยด้วยกัน
โอเควันนี้เป็นคู่หูของนัทนะครับก็ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ
นะครับก็วันนี้คนเยอะจริงนะดูดิ
ไป เยอะเยอะนี่นี่วันวันพฤหัสไม่ใช่หรอ
ใช่วันพฤหัสใช่
ใช่ใช่วันนี้วันพฤหัสสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ เออจริงๆผมลืมบอก
ไหน
ไอ้นี่มันยืดได้
อ้าว
<laughs> โอ๊ยเอียงเลย ตาย <laughs> มันมันยืดได้ครับ เออ ตอนแรกผมก็ลืม
ลงลงก่อนไหมพี่
<laughs> เนี่ย
เดินด้านหน้าเลยครับ
อันนี้ อ๋อ นี่ไงเขาจะพาไปเนี่ยสุดสื่อจุดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะพาเข้างานเลยนะ
Let's go
ครับไปเรื่องเข้ามาแล้วครับ
โอ้โหฮอใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
โอ้โห
เออเดี๋ยวนะนี่นะครับ นี่คือฮอลของ เอ็ม ซี Hall The Mall Life Zone บางกะปินะครับ ก็จะมีจุดตรงนี้ เราไปไหนก่อนดี
เราไปจากจุดของ Official ก่อนไหม
โอเคครับ
จะถ้าจุดของ Official จะอยู่ด้านนู้นด้านซ้าย
โอเคครับเดี๋ยวเรานี่
ตรงนี้เราก็เดินไประหว่างทางเราก็ พอมืดนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเล่นเกมอันนี้เป็น PlayStation ห้า นะครับ
นี่
เฮ้ย Zenless Zone พี เอส ห้า ว่ะ
นี่ดูนะครับดูตรงนี้นะครับ
ไมโยแกปไมโยแกประวังระวัง
อุ้ย เกือบเกือบผมเกือบสะดุดนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนที่ชื่อว่าโซนสัมผัสประสบการณ์ของ HoYoverse นะครับ
ใช่ค่ะ มีเกมให้เล่นข้างในเยอะแยะมากเลยนะเข้าได้นะ
โอ้ครับ นะครับ นี่มาผมมาผมมาตรงนี้ก่อนเลย
แล้วเรามากันที่จุดแรก Zenless Zone Zero
จุดแรก จุดแรกที่มีน้องมาบูฉลามตัวรักตรงนี้นะครับ
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ชาร์กบู
ชาร์กบู
อ่าผมรู้ผมรู้ผมรู้
อ่ะ เออแฟนคลับ
เออผม
แบงบูตัวจริง
ผม เอฟ ซี อยู่แล้ว
อ่า
นี่นะครับ น่ารักมากครับ น่ารักมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในด้วย นี่ก็เป็นบางบูอีกตัวหนึ่งก็ตักชั่นบูว่าถูกพูดถูกปะ ไอตัวที่เป็นชอบดมชอบดมอ่ะ
เรียกเข้า
ของวางต่างๆในบูธของ Zenless Zone Zero นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีผมว่าสิ่งที่คนอยากได้อ่ะมันคือสิ่งนี้เว้ยมันคือหูมันคือหูบางบูเว้ย
ที่คาดผมหัวแบงบู
ใช่ ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็มีพวกแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบที่คาดหนังสือ
แผ่นอะคริลิก
อะคริลิกต่างๆ
อะคริลิกต่างๆเนอะ
โค้ดเกมนะครับ อันนี้ไม่รู้หนังสืออะไรเหมือนกัน หนังสืออะไรพี่
อันนั้นเป็นพาสปอร์ตอันเป็นพาสปอร์ตอ่าพาสปอร์ต
อ๋อพาสปอร์ตโอเค นะครับตีตัวปั๊มนะครับเออมีตัวปั๊มด้วย
อืม
ก็มี standee ของ เอ่ออลิสกับลิสฮาร์ครับตัวใหม่ล่าสุดของสองของของเกมนี้นะครับ
อ่า
มีสองนี้ อ่า
อ่ะ
ซึ่งพออีกข้างเนี่ย ก็จะใกล้กับเกนชินเลยนะ ครับ
Genshin Impact นะครับก็อันนี้ก็ยังเป็นธีมของนัทแลนด์อยู่ นะครับผมก็เป็น
อะไร
เขาชมไปแล้ว
โอเคครับ
มาเป็นมาตะกี้เป็นมาวิก้านะครับ
อเมริกานะ ก็ ก็จะมีตัว มันคือตัวอะไรพี่ มันคือตัวอะไรอ่ะผมผม
อ่าเป็นมังกรเป็นมังกรน้ำ
อ๋อก็น้ำ
มังกรน้ำในนัทแลนด์
ใช่ผมก็ลืมไง
จำชื่อไม่ได้หรอก ตีไปเยอะ
อ้าว
นายเคยนับขนมปังที่กินไปไหมล่ะ
อ่ะผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นอ่ะซูมกันเลยก็มีตัวข้างในอีก ทางด้านซ้ายก็มีพวกแบบมีตัวกระตุกกระตุนตุ๊กตาอีกเยอะเลยนะครับ
อ่ะ
เออ
นัดกันตรงนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
ตรงนี้กิจกรรมต้องทำอะไรบ้างครับ
อันนี้ขั้นแรกลูกค้าโชว์ ไอ ดี ค่ะ โชว์ ไอ ดี ปุ๊บลูกค้าจะได้อันนี้ไปเลย
อ่ะเป็น laser card นะครับ
หนึ่งใช่ ถูกต้องค่ะหลังจากนั้นอ่าเก็บภาพบรรยากาศในบูธนะคะ
อ๋อ
Genshin Impact นะคะ แล้วก็ถ่ายลงโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ไอ จี หรือว่าเป็น X ก็ได้ แล้วก็เอ่อรบกวนเปิดเป็น Public นะคะ ขอขออนุญาตเป็นโพสต์ไม่ลง story นะ
อ่า
ก็จะได้เป็นการ์ดอันนี้อีกหนึ่ง
นี่นะครับ
อ่า
นี่ค่ะ หลังจากนั้นร่วมกิจกรรมปาตุ๊กตา
เขาขายครับ
ขอแค่โดน
อ่า ขอแค่โดน
ใช่ได้ไปเลย
ไม่ต้องเอาให้ล้ม
ไม่ต้องเอาให้ล้มขอแค่โดนได้ไปเลยค่ะสองชิ้น
ก็พอแล้วนะครับ
อ่า
อือหือโอเค
เท่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคก็ประมาณประมาณนี้นะครับก็มีกิจกรรมปาตุ๊กตาให้ล้มไม่ไม่ต้องล้มให้โดนก็พอด้วยนะครับคือที่ตั้งคือมันตั้งอย่างเงี้ยคือเขาให้ปาให้โดนนะครับเรามาดูที่เวทีหลักนะครับ
เป็น อาร์ โอ จี ซะเยอะด้วยตอนนี้
พี่รู้จัก เอฟ เอฟ ป่ะ
อืม
นะครับอันนี้สังเกตว่ามีสปอนเป็น อาร์ โอ จี นะครับก็จะเป็นตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมีจุดที่เขาเล่นเกมแข่งกันนะครับก็มีแบบพวกแบบ ผมว่าเดี๋ยวมีพวกแบบท้าแบบลงลงบอสลงอะไร
นี่นี่ให้ดูดูดูตัวของกิจกรรมตารางกิจกรรมดีกว่า
นี่ นี่ครับนี่คือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดสี่วันนะครับก็จะมีทั้ง ก็จะมีสี่เกม ไม่ไม่ไม่มีแค่สามเกมที่ขึ้น
ใช่ใช่จะเป็นสามเกมจะเป็น Star Rail Genshin Zenless Zone Zero เป็นหลัก
อ่าประมาณนี้นะครับ
มีเกมหนึ่งหายไป
อ่ะเอ้ยพี่
เขาซุ่มอยู่เขาซุ่มอยู่
<laughs> โอเคนะครับส่วนนี้ข้างล่างก็จะเป็นพวกช่วงโชว์ผลงานต่างๆเป็น fan art เป็นคอสเพย์โอเคถ่ายต่อครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่คือบูธของ Honkai Star Rail นะครับ ทำไมผมรู้สึกว่ามันอลังการกับชาวบ้านเหรอ
มันมันเวอร์มากตอนนี้
นะครับ นะครับก็มี standee ของอ่านว่าอะไรฮะเซเรด้า
เซเลด้าเซเลด้า
อ่าข้างหลังก็เป็น
กับไพนอน
พี่ไผ่นะครับอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำนะครับก็ตอนนี้เป็นธีมของ แอมโพเลียสอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้คนมาเยอะแล้วนะครับก็มีคนถือตุ๊กตาอย่างที่เห็นนะมีคนถือตุ๊กตา ใช่ใช่จริงหรือวะ
มองไม่ชัด
บูธนี้คนเยอะ
ใช่ใช่บูธนี้จะไปคนเยอะแน่นอนนะครับ
ใช่
แล้วกิจกรรมภายในบูธนี้มีอะไรกันบ้างวะ
นี่จริงต้องถามทีมงานเขาก็ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นการ์ดต่างๆเป็นการ์ดแบบพวกการ์ดรางวัล
เออ เป็น laser card กับโปสการ์ดนะครับ
เลเซอร์การ์ดนะครับ นี่นะครับ ก็มีคนแบบแชร์ถ่ายรูปติดแฮชแท็กต่างๆนะครับแล้วก็โพสเพื่อแลกรางวัลต่างๆเออนี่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 แฮชแท็กตามนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่
Honkai Star Rail กับ HoYoFEST มีสองอัน นะครับก็ทำไปทำกันได้นะครับมาที่นี่นะครับ ก็คร่าวๆเนาะ
อ่าใช่ใช่
ก็เป็นที่ถ่ายรูปอลังการอลังการนิดนึงแล้วกันประมาณนี้
ก็สำหรับคนที่มากันก็จะได้พาสปอร์ตมานะครับซึ่งตอนนี้เราไม่มีพาสปอร์ตในมือนะครับเราเป็นคนลักลอบเข้ามานะครับ
เออ อ้าว คือจะบอกว่าเราสวัสดีครับคือจะบอกว่า เราไงทำไงอ่ะก็มีทุกอย่างแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
<laughs> โอเคส่วนนี้ครับเกมที่ยังยังอยู่นะครับยังไม่ยังอยู่นะครับ
อ่า แฟนแน่นจะตาย
นี่นะครับ Honkai Impact สาม ก็ยังมีบูธปีนี้ยังมีนะถึงแม้ว่ามันจะไม่เขาจะไม่ได้ขึ้นเวทีหลักก็ตามนะครับปีนี้แต่มีนะ
ยังมียังมี อ่าใช่ อัพอัปเกรดขึ้นทุกปีนะเกมเนี้ยอัปเกรดขึ้นทุกปี สนุกขึ้นทุกปีด้วย
อ่าก็ จะยังคล้ายๆกับบูธที่ผ่านมาครับก็จะเดี๋ยวเดินพาไปดูนะครับก็จะเป็น บัตรผ่านต่างๆนะครับมีรางวัล มีแฮชแท็กเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับอันนี้อาจจะ แปลกแปลกนิดนึงนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น
ก็มีสังเกตดิ
ตัวของมีมีตัวของแรลลี่เนอะ
นี่พาสปอร์ตพาสปอร์ตเนี่ยเสียพาสปอร์ตนะ โอ้เรียบร้อยนะครับเขาปั๊มมาอย่างนี้ มีหลายเกมให้เล่นนะครับ มานี้ครับ มีการ์ดเหมือนเดิมนะครับก็นี่ครับนี่คือ จุดถ่ายรูปดีๆนะถ้าเกิดคุณแบบแต่งแต่งแบบแต่งคอสมาแล้วไปถ่ายเท่มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้จะเป็นอยู่บน bridge bridge หลักของ Honkai Impact นะครับก็จะเป็นหน้าล็อบบี้ main หลักของเกมเลย
อืม
ก็คือทุกคนเข้ามาจะเจอตรงนี้หมด
อ่า
คอสเพย์มาสวยแน่นอน
สวยครับตรงนี้สวยมากนะครับอ่าต่อมาครับนี่เป็นส่วนที่อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นบูธถ่ายรูปปะ
อธิบายมาที ใช่ พอตบูครับโอเคครับ
อ่าตัวนี้เป็น photo booth เนอะ
อ่าให้ดูนะครับอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นตัวอย่างนี้นี่สมมติว่าเราไปถ่ายรูปอ่ะก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้
ไหนไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาดูหน่อย อ่า
ก็เป็นฉากเป็นฉากประจำธีมข้างหลังวันนี้นะครับ
ไม่มีพาสปอร์ตถ่ายได้ไหมครับ ไม่มีพาสปอร์ตสามารถถ่ายได้ไหมครับ
เออ ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้เนาะไม่ได้เหรอ
อ่าไม่ได้ไม่ได้
โอเค
พวก พวกเราต้องมีพาสปอร์ต
ต้อง อ่าเราเป็นคนเถื่อนนะเราไม่ได้พาสปอร์ตเราเป็น
เราเป็นคนเถื่อนเราเป็นคนลักลอบเข้ามา
<laughs> ใช่ครับ สุดฮานะครับโอเคเดี๋ยวเรา มีเดียครับใช่ครับ
ใช่มีเดียครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะนัดนัดเข้าไปนัดเข้าไปเดี๋ยวพี่
โอเคเดี๋ยวฝากกล้องกันนะครับโอเคครับ นี่อันนี้กดยังไงครับ
พร้อมนะครับ มองกล้องด้านบนนะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับว่า อ่ารูปของนัดจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็คนก็เริ่มเข้ามากันเข้าแล้วนะครับก็ตอนนี้
โอเค โอเค
ทยอยเข้านะครับ
อันนี้มันสามารถโหลดเข้ามือถือได้นะครับ
อ๋อมันติดติดติดนะครับถ่ายรูปอยู่
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงมันจริงเรื่องอันนี้มันสามารถ โหลดเข้ามือถือได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มือถือผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอปริ้นออกมากันนะ
ก็เดี๋ยวเราจะรอดูตอนรอปริ้นนะครับผม
อ่าโอเคได้แล้วนะครับ
อ่าไหน
นี่เป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับดูดูดูนี่ สวยไหม
อ่ายอดเยี่ยมครับ
ดีดีครับดีดีเป็นงานเป็นงานของจริงที่ผมว่าคนเยอะแน่เลยอ่ะแบบ
โอเค
แบบเขาเรียกว่าเวลาเปิดสิบโมงใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยก็แบบคนเยอะแน่ๆครับโอ้เพลง <laughs> เพลงคนดัง
โอ้โหเพลงใช้เพลงเมตาซะด้วย
อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเข้าไหมวะนะแต่ว่า
น่าจะไม่เข้า
เอออาจจะได้ยินได้ยินได้ยินลางๆอ่ะ
ดูดูดูนี่ ดูตรงนี้ก่อนไหม
เออดูดีกว่านี่คือรถของอินาชาครับก็ที่จริงอ่ะมันมีประวัติด้วยว่ารถใคร
อ่า
ในใบหนังสือที่เขาให้มา
อ่า
อ่านี่ครับ อันนี้ของ Sparkle นะ
ก็ฮานาบิฮานาบิ
หรือฮานาบิฮาบิของเราเนี่ยแต่
คนไทยจะเรียกฮานาบิกัน
ฮานาบิเราติดติดจากญี่ปุ่นมากกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือบางคันผมเคยเห็นแล้วแหละ
อ่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจาก Honkai Star Rail นะครับเป็นฮานาบิเนอะแล้วด้านหลังของเราคือ
อ่าขออนุญาตครับขออนุญาตนี่ข้างหลังของเราคือฟูรินะนะครับอยู่ที่นี่นะครับ
ฟูริ ฟูรินะจาก Genshin Impact นะครับผม
อ่า
มีหูแมวด้วยมีหูแมวด้วยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นมีหูแมวด้วย
ฮะ อ๋อรถคันนี้หูแมวเหรอ อ่า
ดูด้านหน้าดูด้านหน้าดูด้านหน้า
เออว่ะมีหูแมวด้วย
ทำไมฟูริน่าถึงมีหูแมว
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าคนแต่งเขาคิดได้อยู่เหมือนกันอ่ะ <laughs> นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ต่อมาครับคือยาเอมิโกะครับจาก Genshin Impact เหมือนกัน
ยาเอมิโกะเกนชินเหมือนกันนะครับผม
คันนี้เคยเห็นบ่อยแล้ว
คันนี้คันนี้มาบ่อยแต่ด้านแต่ด้านในของพอปพอปเยอะขึ้นนะพอปเยอะขึ้นนะ
ผมน่าจะผมน่าจะรู้ เออ ผมน่าจะรู้จักเจ้าของรถนะ <laughs> โอเคนะครับ
มีมีมินี่มินี่
เออมีมอไซค์ด้วยมอไซค์หูเตา
มอไซค์มอไซค์ มอไซค์คู่เถา
ครับมอไซค์ของหูเตาครับ อันนี้ต้องถามเพจอะไรอะ
คาร์บอนเฟรมเฟรมคาร์บอนด้วยป่ะเนี่ย
เพจคิว สวัสดีครับไอ้มีเพจคิวบอยหรือเพจคิวบอยหรือเปล่า
อืม
โอเคนะครับ
วันนี้แพทมินเพจคิวบอยมาด้วยหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
คือรถเนี่ยนะรถมันเป็นเจมิโกะใช่ไหมแต่แต่ว่ามันมีคำว่ารถคันนี้สีแดง
เออ
กับรถใครกับไฟสังคมด้วย
ดูดูทะเบียนดิ
หกสองเจ็ดเหรออันนี้คือวันอะไรอ่ะ นึกออกไหม
ไม่รู้
มันคือวันอะไร
แต่มันแต่มันเขียนว่ายาเอะมิโกะ
นี่เออยาเอมิโกะอะแต่ว่าข้างๆมี
วันน่าจะเป็นวันเกิดยาเอะ
ข้างๆมีฮันนาโกะกับริโออ่ะ
อืม เนี่ยเขาเขาจุ๊บปากอยู่เขาจุ๊บปากอยู่เดี๋ยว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 มาไงเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่รู้นะผมไม่รู้
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่รู้นะ คุณเล่นเองนะ
เออ
ต่อมาครับอันนี้มอไซค์ใครเอ่ย
อ่ะ มอส
มอไซค์เอเลนโจอ่ะ
เอเลนโจครับผม
ครับนี่สุดเท่
จากเซเลโซนซีโร่นะครับผม
เทโซซิโร่เหมือนกันนะ
มาพร้อมแพ็คพร้อมอาวุธด้วยเพิ่งเห็นว่ามีอาวุธด้วย
มีมีมีพ็อปด้วยนะครับคืออันนี้สุดยอดมากนะครับ เราก็ต้องเตือนว่า
ห้ามนั่ง
ห้ามนั่งนะครับห้ามนั่งนะ
มีมีมีแบงบูแบงบู
มีแมงมุมมีตุ๊กตาตัวตุ๋ยตัวน้อยๆด้วย
เออ
คันนี้เลยเยอะมากนะมีแบบมีตู้แบบใส่ตัวเล็กด้วยอ่ะ นี่คือ Honkai Third นะครับแล้วก็มีเอลิเซียนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่รักของหลายๆคนนะครับเอลิเซีย
อ่า
ด้านหน้า wrap ใหญ่มาก
โอ้โห
สติกเกอร์
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับพาไปดูครับ นี่คือเอลิเซียครับ รถที่เป็นโตโยต้านะครับก็มี wrap อยู่ข้างข้างข้างซ้ายและข้างขวาครับสีชมพูสวยงามอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ปิดท้ายครับด้วยเอลิโจเหมือนเดิมนะครับ นี่คือเอลิโจแบบซูซูกินะครับ
คันนี้ไม่แย่เลยนะคันนี้ไม่แย่เลยนะ
ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นร้านสติ๊กเกอร์ร้านเดียวกันนะครับ <laughs> นี่ครับเอลิโจ นะครับ น่ารักมากนะฮะก็ใครที่อยากมาดูรถนะครับ ก็มาดูกันได้ครับ ก็มีให้ดูมากมายถึง ห้าหก คันนะครับ โอเคเราผมตัดหน่อยครับ อันนี้คืออยู่ใกล้ๆกับโซนที่เป็นรถเมื่อกี้เลยก็คือเออเขาเรียกว่าโซน merchandise zone นะครับ ก็คนต่อคิวรอซื้อของอยู่เพียบเลยนะฮะ การที่เราจะเข้าโซนนี้ได้เนี่ย เราต้องฝากกระเป๋าเขาด้วยนะครับ ก็คือมีอยู่ข้างหลังนี้นะครับ
อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าจากด้านในตอนนี้นะครับคือคนเพียบเลยนะฮะ
อ่าดูครับ คนเพียบอะนี่คือคนแบบเกมถลุงแล้วนะ
ก็เราจะเริ่มจากเข้ามาปุ๊บเราจะเจอบูธของ Genshin Impact ก่อนนะครับผมก็จะมีตุ๊กตา
อ่า อันนี้คือเพราะอะไรกับซื้อเกมปะไม่ใช่
ฮะไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ชุดวอร์มเฉยๆ ก็เราจะพบกับตัวของแผ่นรองเมาส์ก่อนนะครับเป็นขนาดใหญ่ประมาณเท่าไหร่หกสิบเซนปะ
แผ่นรองเมาส์นะฮะ ใช่ครับใช่ใช่
หกสิบหกสิบคูณแปดสิบเนอะประมาณ ก็จะเป็น merch merch รวมๆนะครับผม มีทั้งเสื้อ มีถุงผ้า มีแบบมี standee อะคริลิกต่างๆนะครับ รวมถึงนี่เลย ตรงนี้เลยก็จะเป็นตัวของ น่าจะเป็นโฟกัสใหญ่ของ standee อะคริลิกที่นี่ก็คือมาวิก้า
โอ้ดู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 โอ้โหใหญ่นะใหญ่นะ
ใหญ่ๆมากใหญ่มาก
ใหญ่มากๆนะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่า
โอ้
Honkai
ไก่
Honkai Impact Third
อืม
ก็จะมีกูสของหายากเยอะแยะเลย เนี่ย อันนี้น่าจะหายากเลยสี่พันห้าเอลิเซีย
โอ้เอลิเอลิ เอลิเซียตัวเท่านี้อะนะ
เอลิเซียตัวใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มาก
มีสองสี น่าจะสองเหลือสองตัวด้วย
โอ้พี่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 เห็นหน้าคนนี้ไหมเนี่ยพี่อุ๊ยตายละ
เอลิซ่า
ใช่
อันนี้จะเป็นรู้สึกเป็น card holder
อืม
เพราะจะมีตัวของสายอยู่ตรงนี้ สายห้อยอยู่ด้านข้าง
นี่ครับ วันนี้ ผมเห็นหน้าแล้วผมรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันคุณต้องมีอ่ะ
ไม่พี่จะชอบนี่มากกว่าวิต้ามากกว่าเพราะวิต้าใช้หน้าเหมือนกับลิต้า
เอ็มบิตา อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นคาร์เพเตอร์ จะเป็นเหมือนผ้าขนหนู
อ่าวันนี้
ใครใครที่รู้จักหัวหัวก็จะรู้จักท่านหาง
ตัวนี้นะครับใช่นี่ดูกันชัดๆนี่อย่างนี้นี่
ท่านหางน่ารักเป็นพวงกุญแจ เฮ้ย
อันนี้เป็นนกเป็นอะไรเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือ คืออะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวดูก่อน มันบอกว่าเป็นปลอกหมอน
เอาฟองหมอนเหรอ
ด้านล่างเป็นปลอกหมอน
มีหลายตัวนะ
นี่อาเชลอน
มีซีวูฟด้วยเนี่ย
ฮานาบิ อันนี้ซิลเวอร์วูฟ
<laughs>
ตั้งแต่ว่าดูคลิปนั้นมาไม่ไม่เคยเรียกซิลเวอร์วูฟอีกเลย
เรียกซีวูฟเดี๋ยวมีนกด้วยมีนกด้วย
อันนี้เป็นอ่า
ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้หมวกไอ้เนี่ยถ้าผมของไอ้
ที่คาดผมของอ่านี่ ปอมปอม
ปอมปอมเออมันปอมไปนั่นแหละ
เออ โอ้ยครับก้าน่ารัก มีแมวด้วย
เออ
ทุกตัวมีแมวหมดเลย
เอาชื่อแม่มาเลยเหรอพระพวกเนี้ย
ใช่ใช่นี่ซิลเวอร์วูฟก็มี
คือแบบ
อาเครอนก็มีเห็นเปล่า
เออว่ะ เนี่ยมันมันมีพี่พี่มันมีนกขายด้วยพี่
อัลเทริน อ๋อ พี่ฮูกพี่ฮูก
เออ
เฮ้ย สมุด
อะไรอ่ะ
อันนี้สมุดของเอ่อพี่พี่ปูนปั้น
อ๋อ พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยพี่
โอ้ย อันนี้ต้องอยู่เราอยู่ในตอนส่วนของเซโซนซีโร่แล้วนะ
นี่พี่พี่ดูพี่ดูก่อนพี่ดูก่อน
โอ้โห
พี่ดูก่อนอันนี้ไม่ได้นะ
สักตัวไหมล่ะ
กี่บาทอะ
ห้าร้อย อันนี้เป็นแบงบูแมวกวักนะครับ
แต่ผม แอลแอลกวักนะฮะ
เนี่ยเราดูดูจากรูป
โห คือผมผมผมซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้เนาะ
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมถ้าถ้าจะซื้อเดี๋ยวต้องไปเอาขอถุงเขา
อ๋อต้องถุงด้วยเหรอ
ใช่ใช่เราต้องมีถุงเราต้องมีถุงตัวใส่ของเขา
ประเด็นคือ เออผมผมกับผมถ้าเสร็จกลับไปซื้อแน่ผมผมผมเอาอ่ะผมเอาอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ผมเอาอ่ะอันนี้ผมเอาแน่นอนอ่ะคือแบบ
อ่า แล้วตรงนี้เราก็ยังมีตัวของน่าจะเป็นกระปุกใช่ไหมเอ่ย
กระชับปองป่ะเนี่ย ผมรู้สึกก็เหมือนกระชับปองกันเลย
อ่า
ที่นี้ตรงนี้
ตรงนี้มันบอกว่าเป็นตัวที่วางโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้นี่เขาบอกว่าเป็นที่วางโทรศัพท์น่าจะเป็นตัววางด้านหน้าวางที่มือ
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็โทรศัพท์จะวางด้านหลังขึ้นมานะครับ
สุดยอดดูดิได้มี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 ฉลามด้วยผมจะเอาตัวเนี้ย
เมื่อเขารู้ว่าผู้เล่นต้องการอะไร
ใช่
อ่ะ อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้บอกเลยว่าอันนี้ breaking news นะครับ
เออ
breaking news
เออ
นะครับว่าเขามีขายแล้วและอาจจะหมดแล้วด้วยถ้าถ้าคุณไม่ทัน
เออใช่ใช่
อ่า แล้วมีที่ไฟ phone holder นะครับ ไอ้ถุงถุงอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นตุ๊กตาอยู่ข้างใน
อ๋อ
อันนี้มันบอกว่าเป็นซีรีส์เอ่ออืดยืด ค้อนแบงบูขนปุกปุยสำหรับพูดนวดผ่อนคลาย
อ่า โอเค
ก็คือไอ้ที่ทุบๆหลัง
อ๋อทุบทุบหลังก็มาส่วนนี้อ๋ออันนี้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 ก็เจ๋งนะนี่คือการ์ดที่แบบว่า ไมสเคปเขาเรียกว่าปลดปลดซีอ่ะ
กด uncap อ่ะ
uncap เออ
uncap ตัวละคร
ก็จะเป็นตัวแบบนี้ อันนี้เหลือหลุดตัวบ่อยที่หาย
อ่า
อ่ะอันนี้อันนี้ของน้องหลามป่ะเออ
น้องหลามน้องหลาม
นี่นะครับ ก็อันนี้คือข่าวด่วนนะครับจำว่าถ้าคุณจะมาเนี่ยอย่างแรก สิ่งนี้ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เศษตะกร้านะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้ครับเห็นไหมพี่นี่ อีกตัวหนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบ
อืม
เอานะครับ
อืม
ถ้าใครไม่มาอดแล้วผมเอามาแล้ว <laughs> พี่ทำอะไรพี่
เอ่อมาดูน้องจับอิจิบังกุจิ
อ๋อ
แล้ว เขาเป็นนักล่าเงินรางวัล
อ๋อ ขาเลยเหรอ
รางวัล A ออกแล้วด้วย โอ้
อันนี้เหมือนแล้วไม่ไม่ใช่โซนเดียวกับจุดขายของเมื่อกี้นะมันคือจุดเหมือนจุดกาชาแหละแต่เขาเรียกว่าอิชิบากุจิครับก็จะมีรางวัลต่างๆรางวัลเอรางวัลเอคือที่เราข้างบนนี้
รางวัล อ่ะแล้วตอนนี้รางวัล A ออกหมดแล้วด้วยนะครับจะเป็น รางวัลรางวัล A คือโยมิโยมิสองตัวออกหมดแล้ว
อ๋อ
ย้ำๆนะครับนี่ไม่ใช่เอ่อสิทธิ์ของพวกเราที่เราจะได้จับนะครับนี่นี่คือเขาใช้ดวงของเขาแบบ น่าจะหมดหมดของเดือนนี้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเริ่มเริ่มแก่แล้วเริ่มแก่แล้ว
อันนี้อันนี้กี่ใบแล้วครับเนี่ย
สิบห้าใบ
สิบห้าใบเนาะ
H รัวๆ S สอง B ได้แล้วได้แล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
อ่ามามามาว่ะ เอาไปจูรีออกครับเอาไปจูรีออกใช่ไหม
ได้พี่หัวหินด้วยป่ะอ่ะ E
นี่เอาไป ออกมาเลยนะครับ มีหมวกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้
H R อ่า
บรรยากาศของผู้ชนะรับรางวัลพิเศษนะครับ นี่คืออเวนจูลีนนะครับ สุดยอดไปเลยครับ
อ่า
มีอะไรสัมภาษณ์ไหมครับ สัมภาษณ์ได้นะ
อ่ารู้สึกไงรู้สึกไง
โอเคแล้วค่ะ กลับบ้านได้
เออกลับบ้านได้แล้ว
หมดหมดเป๋ายังหมดเป๋ายัง
ยัง เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้ง
ช็อปต่ออีก ยังไม่จบ
ไม่จะไม่ไม่จบอีกเหรอ โอเค อ่า แล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
เกิดเขาถือไหวได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน พลังพลังติ่ง
นี่ผมซื้อข้างหลังเนี่ยเขาให้นี่มาด้วย เขาให้สิ่งนี้มาด้วย เขาเรียกว่าบัตร lucky draw นะครับ ก็จะมีให้เอาเขียนชื่อข้างหลัง
ก็น่าจะเป็นหัวท้ายตั๋วนะครับ
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเขียนนะครับ เดี๋ยวเราขอสลับกล้องนะพอดีผมสังเกตว่าคนที่เขาต่อแถวเพื่อเขียนส่งเขียนส่งรางวัลเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ อ่ะนี่ครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของ Creator Zone นะครับผมก็เราจะใช้คำว่า Artist Alley นะครับ
อ่านะครับ ก็เป็นโซนที่
ก็ เป็นโซนรวม Creator HoYo ของไทยนะครับผม
อะไรนะ
จริงอาจจะมีเทศบ้างก็ได้นะ
ก็มีศิลปินนักวาดต่างๆ มากมายนะ
รวมถึง Cosplayer ด้วยเนาะ
เข้าไปเยอะด้วย อ่า
ก็จะอยู่ด้านในสุดนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเซกินะครับ อันนี้ใครใครเอ่ย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโบเป็นเป็นโบของเกนชิน
โบต่างๆ ประมาณนี้
Star Rail นะครับผมก็เป็นโบที่ออกแบบดีไซน์มาเป็นสีโทนสีคู่สี
อืม เออ
มี Origami Bird ด้วยนะครับผมจาก Star Rail นะ
โห เขาเป็นเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นนกนกกระดาบ
มันมันทำมันทำมันทำจากอะไร
อันนี้มันทำจากอะไรครับ
ครับ
ดินญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ทำจากดินญี่ปุ่นเลย
โห
โอ้
วาดเองกับมือ paint เองกับมือ
ปั้น
แล้วก็เคลือบเองกับมือค่ะ
โหจะเสนอเนี่ย
ทั้งปั้นทั้ง paint กับมือหมดเลย
อันนี้คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยแตกต่างมากเลยนะ
เป็นของที่ค่อนข้างจะ unique เลยทีเดียว
อืมซีหนึ่งอ่ะเอาละ
ศิลปินชื่อเคสค่ะ
อ่ะพูดอ่ะพูดใส่ไหมได้ไหม
เคสค่ะ
โอเคครับ
เคสซีหนึ่งค่ะ
เอาซีหนึ่งครับ
อ่ะ
อันนี้ อันนี้ผมตั้งผมตั้งใจขายเลยเพราะว่าสุดยอดมาก อันนี้คือแบบประทับใจจริงๆให้ดูนะครับ
อ่ะ อันนี้เป็นนามบัตรของเขานะครับ
เป็นแบบเป็นไฟไฟด้วย
อ่านี่จะมีชื่อ contact ด้านหลัง
อ๋อชื่อนี้เขียนอย่างนี้นะ
อ่าอ่าโอเค
โอเค ก็มีที่นั่งมากมาย
ก็ เป็นเจ้าเดิมของเราเจ้าประจำนะครับผม
อ่ะทุกคนจำจำได้หรือเปล่า
พาคามาพาคามาร่าคาเฟ่โรสเตอร์นะครับผม
สำหรับใครที่อยากกินน้ำของโมนิสกับน้ำของแอนดี้
เดี๋ยวพูดซะแย่เลย
เอ้าผิดอะไรอ่ะ
เอาก็ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ผมไม่รู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เพิ่งมีใช่ไหมครับ โอ้
ของ limited ภายในงานเลยหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อของเฉพาะภายในงานนี้ด้วย โอ
โหของงานนี้นะครับ
้
คือแบบอันนี้คือแบบ คือแบบคุณหาที่ไหนไม่ได้นะ อันเนี้ย อันนี้ของใหม่นะครับ
อ่า
โอ้โอ้กล้อง
ยังไง ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องมามาลองกันที่นี่นะ
ใช่ ผมไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ด้วย
เออหมดเร็วแน่นอน
แล้วก็แล้วก็ผมขอเช็คก่อนเพราะผมสังเกตผมเพิ่งผมเพิ่งสังเกตว่ายูนิคอร์นเนี่ยผมจำได้ว่ามันเคยมีแค่หกมันมีเคยมีแค่ห้าลายมั้ง แต่พอเป็นยุซุฮะกับอลิสมาเนี่ยมันมีมา
อืม อ่า
อันนี้เพิ่งสองอันนี้เพิ่งมีสองอันนี้เพิ่งมี
มาเป็นสองตัวละครใหม่เลยทีเดียว
ใช่ตัวตัวใหม่ครับแต่ว่าตัวอื่นอ่ะไอ้พวกเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีแล้วมีแต่แรกแล้ว
อ่า
แต่ว่าสองอันเนี้ยเพิ่งมีนะก็
อ่าเดี๋ยวขอดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ
อ่ะให้ดูนะ เลือกซูชิหนึ่งเซตรับลายคาดกล่องแบบสุ่มหนึ่งใบเนี่ยขอดูดิมันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีให้ดูไหมครับ อ่ะ
โอเคเป็นแบบนี้เนาะ
จะเป็นตัวของที่คาร์ดไลน์ของเกนชินนะครับผม
เกชิน
มีทุกเกมเลย
ไม่ต้องเกมเลยครับ
มีทุกเกมเลยเป็นแบบสุ่มนะอันนี้ตัวอย่างจะเป็น
โอ้โห เออแต่ผมเนี่ยมันจะมีเนี่ยอันนี้เป็นเอเกชินเนาะ
อ่าเกนชิน
อันนี้เป็นเป็นรังดาว
อ่ะลังดาวลังดาวน่ารัก
เออ นะครับอันนี้ก็เป็นมีมีมีเซเลตนะครับแล้วก็มีฮอนไกสามนะครับ
แล้วก็เซเลโซน ไลฮงไกอิมแพค อ่า
ง่ายคือเกมที่เข้ามาเสนอวันนี้มีมีหมด
มีหมดทุกอย่างเลยนะครับผม
ก็เลือกอันนี้จะบอกว่าสุ่มนะครับคือแบบว่าน่าจะสุ่มเกมแหละ
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับพี่โอเค
ใช่สุ่มเกม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายคาดถ้วยอันนี้เป็นของทอดเล็กใหม่อันนึงก็จะประมาณที่หกสิบบาทหกสิบบาท
เมนูของทอด
อันนี้แปดสิบอันนี้อันนี้แพงหน่อยเป็นแซลมอนทอดเนาะ
อ่าใช
อ่ะ
่
ก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนกันแต่เป็นเป็นเป็นแค่ curve เนาะก็เป็นถ้าเกิดจะสั่งก็สั่งได้ตอนนี้นะครับก็จะมี
อ่า ราคาก็ไม่แพงด้วยราคาไม่แพงด้วย
ใช่ เนี่ยมาถามเนี่ยเขาถามว่าคุณ
คุณแม่ของคลีชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อถามว่าคุณแม่ของคีชื่อว่าอะไรแต่ผมรู้ว่าคุณพ่อของคีคือใครผมรู้
อ่า
ผมเอง
เออ เออว่าละ
คุณแม่ของคลีชื่อว่าอะไรนะครับ
อลิส
สุดยอดคำถามนี้ไม่ยากครับก็เพิ่งตัวอย่างเพิ่งปล่อยไปเอง
เออ
ใช่ป่ะ
ยกมือซ้ายขึ้นเมื่อไหร่ผมจะบอกว่ายกครับ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยลืม
อุ้ยขอบคุณครับ
อันนี้ผมถ่ายมาถ่ายคลิปแบบยาวครับ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือ คือที่ต้องบอกก่อนว่าทีมงานเขามาส่งถึงนี่เลยส่งถึงเวทีเลย
ทีมงานเขาใจดีมากเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยโอเค
อ่ะไหนมาดูโอเค
ครับอันนี้คือโซน HoYoverse Experience แล้วกันขอเรียกอย่างนี้นะครับก็เป็นโซนที่ เป็นจุดให้เราเนี่ยมาเล่นเกมต่างๆของค่ายนี้ได้ก็จะมี
หลาย multi multi-platform เลยจะมีทั้งพี
ครับอย่างเช่นอันเนี้ย
ซีคอนโซลแล้วก็
พีซี นะครับ
mobile นะครับผม
นี่มีการให้เราลองตัวใหม่ล่าสุดจากยูสุฮาด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นเอ่อหลายหลากหลายครับก็จะเป็น นี่
คอนคอนโซลคอน
คอนโซลนี่คือ พี เอส ห้า
PlayStation ห้า
ตอนนี้เกมของ HoYoverse คือมี Honkai Star Rail มี Genshin Impact แล้วก็มีเกมเซเลตเนี่ยลง พี เอส ห้า หมด
ใช
อ่า
่
อาร์ จี อาร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับนี่เป็นเป็นอย่างนี้ นี่
นะ
ผม back ก่อนดีกว่า ผมขอดูว่าเล่นอะไรได้ นี่ครับ ลื่นมากนะครับอันนี้เป็น ชุดจีนอันใหม่นะครับ นะครับประมาณนี้
combo ได้อยู่ combo ได้อยู่ยาวไปยาวไป
นี่ไป ไปครับผม กระทืบเลย
ทีนี้ setup มาเป็นอย่างดีแล้ว ครับจัดไปเต็มเต็มอ้าว
ดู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 
ลุยต่อลุยต่อ
ไปไปเนี่ยกระทืบกระทืบนี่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 
โอ้ชิโช damage เถื่อนมาก อือหื
มันมันขนาดนี้เนี่ย
อ
เนี่ยดูดิ กดดิ่งเนี่ย โอ้โห
finish โอ้โห
ใครเล่นมาเนี่ย อัพโคตรเจ๋งเลยเนี่ยแตกเรียบร้อย
อ่าวัดเอานะครับผม
จบ ดูนะครับนี่คือการเล่นบน แอล จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยดูดูแรงเอสด้วยดู
สกอร์ โอ้โห
สุดยอด
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เออ
อ่ะ
โอเคก็จบมาน้องวันนี้
ใช่ใช่วันนี้เราน่าจะเดินกันครบแล้วครบทุกครบทุกจุดแล้ว
ของของเอ้ยโทษของก็ได้อะไรก็ได้นะครับวันนี้
อืมแต่ว่าความสนุกมันยังไม่จบนะที่เนี่ย
อ่า
มันจะมีกิจกรรมบนเวทีอีกมากมายเลยนะครับตลอดทั้งวันเนอะแล้วก็
ใช่ครับ
ยังมีกิจกรรมต่างๆที่คอยแบบวนเวียนกันไปนะครับผม
อืม
ก็ต่อเนื่องยาวกี่วันนะ
สี่วัน
สี่วันติดเนอะ
ก็วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
ก็ศุกร์ยี่สิบพันที่สี่ศุกร์ยี่สิบห้าเสาร์ยี่สิบหกอาทิตย์ยี่สิบเจ็ด
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวใหม่วันหนึ่งมาวันเสาร์
อ่า
แต่งคอร์สมาด้วย
มาเป็นเป็นใคร
เป็นพี่ไวท์
เป็นพี่ไวส์
ใช่
เซเลโซนใช่ไหม
เดโซนใช่ครับ
แล้วน้องเบลมาปะ
ไม่รู้
น้องเบลไม่เดี๋ยวมาหาตอนนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอน้องเบลอ่ะไม่เจอเจอเจอไม่ยากหรอก
เออน้องเบลเดี๋ยวหา เออ
เดี๋ยวมีตัวอื่นอีก
อืม
เต็มเต็มเต็มหมดอ่ะ
เออ
โอเค
อ่ะโอเคเนอะ
ก็ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเนาะ
เออต้องต้องลากันเท่านี้ต้องลากันเท่านี้
ตอนนี้เพราะว่าคลิปน่าจะครึ่งชั่วโมงเลยแหละ
ใช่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 
<laughs> โอเคครับ โอเคครับก็ก็ขอฝากตัวฝากเรื่องฝากตัวทุกคนนะครับก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ